ประถมจินดาสมุทฐานธาตุวินิจฉัย ธาตุบรรจบคัมภีร์กษัยชั้นทศาสตร์ อุทรโรคมุขโรคดารดาษ คมแห่งปาดธาตุวิวรณ์โรคนิทาน
ครับสวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่สอง เบื้องต้นแพทย์แผนไทย ต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง เมื่อมีการรวบรวมคัมภีร์หลั่งไหลมาเป็นสายจากเมืองจีนบ้าง จากอินเดียบ้างอายุรเวทบ้าง จากความรู้ต่างๆที่มีอยู่แล้วของชาวสยาม ก็เกิดเป็นสยามรัฐเวชศาสตร์ อันนี้บอกอะไรบอกโซนว่าเราควรจะเรียนอะไร ควรจะรู้อะไร และต่อไปจะเป็นอย่างไร เราก็แบ่งเป็นโซนๆใหญ่ๆได้สามอย่าง หนึ่งคือโซนการเกิดขึ้น เราใช้คัมภีร์ปฐมจินดาเนี่ยเป็นตัวบอกกล่าว เป็นตัวเล่าเรื่อง เป็นตัวศึกษา คัมภีร์ปฐมจินดาก็จะพูดเรื่องการกำเนิดจักรวาล การกำเนิดโลก การกำเนิดมนุษย์ การกำเนิดชีวิตของสรรพสิ่งต่างๆ บนโลกมนุษย์ใบนี้ แบ่งเป็นสี่อย่าง และบ่งบอกว่า มนุษย์ผู้หญิงผู้ชายแตกต่างกันอย่างไร อะไรที่เราจะเดินต่อไป อะไรที่เรากำเนิดเกิดขึ้นมา เราจะใช้ชีวิตอย่างไร นะครับ นี่เป็นการกำเนิดเกิดขึ้น หลังจากที่เรากำเนิดเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องรู้เขาเรียกที่ตั้งในโซนต่อไปคือที่ตั้งที่อยู่ ที่ตั้งคืออะไรที่ตั้งของธาตุ ที่ตั้งของร่างกายมนุษย์ แพทย์แผนไทยเราแบ่งร่างกายมนุษย์เนี่ยเป็นธาตุได้ใหญ่ๆสี่ธาตุก็คือดินน้ำลมไฟ ไอ้ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น พิกัดต่างๆออกมา ดินยี่สิบน้ำสิบสองลมหก และก็ไฟสี่ จากสมุฏฐานธาตุวินิจฉัย จากคัมภีร์เวชศึกษา จากธาตุวิพังธาตุวิวรณ์จากโรคนิทาน จากธาตุวินิจฉัย เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าที่ตั้งของแห่งโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหน เกิดขึ้นที่ดินที่น้ำที่ลมที่ไฟ เกิดต่างๆ เมื่อเรารู้ที่ตั้งแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะวินิจฉัยโรคได้ อันนี้เป็นโซนในการเรียนรู้ คลิปนี้เป็นการแนะนำนะครับว่าเราควรเรียนแบบไหน ควรรู้แบบไหน นะครับ สุดท้ายโซนสุดท้ายเขาเรียกว่าโซนดับไป โซนดับไปจากคัมภีร์มรณญาณสูตร เขาจะบอกว่า ถ้าเกิดดินดับไป ค่อยๆดับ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 แล้วจะเหลืออะไร น้ำดับไปสิบสองอย่างเนี่ยน้ำค่อยๆดับดับไปน้ำสุดท้ายเหลืออะไร ลมดับไปมีหกกองลมสุดท้ายอะไรดับไป สุดท้ายก็คือไฟ ไฟดับไปที่เขาบอกคนหมดไฟหมดไฟ นี่แหละเป็นที่มาที่ไปที่เราควรรู้ อันนี้คือแพทย์แผนไทยเราแบ่งเป็นโซนแบบนี้เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เราย้อนกลับไป เพื่อที่จะหาสมมติฐานโลกสมุฏฐานต่างๆที่ตั้งแห่งโลก ว่าโรคเนี่ยมันตั้งที่ไหน ไม่ใช่ว่า เดามั่วๆเดาสุ่มมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งแพทย์แผนไทยที่เขาบอกว่าอาจจะโบราณโบราณแต่จริงๆมันมีทั้งกายวิภาค มีทั้ง เอ่อเขาเรียกว่าการเก็บสถิติมีทั้งการวินิจฉัย ที่บ่งบอกและเขียนจดและจำ ไว้ในคัมภีร์ต่างๆเหล่านี้ นะครับและคัมภีร์ แห่งโลกก็จะแยกไปอีก เมื่อเรารู้ที่ตั้งแห่งโลกแล้วรู้ว่าอะไรมันเสียอะไรมันกำเริบหย่อนพิการแล้ว เราก็ไปหาคัมภีร์แห่งโลกนั้นเพราะหมอต้องรู้จัก ชื่อโรครู้จักแหล่งที่มาของโรครู้จักยารักษาโรครู้จักวิธีการรักษาโรคอันนี้เป็นหน้าที่ของหมอที่หมอจะต้องค้นหาให้ได้ นะครับอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างคลิปที่เราบอกนะครับเป็น อี พี ที่สองว่าเราควรจะศึกษาแบบไหนนะครับในเมื่อสยามรัฐเวชศาสตร์เนี่ย ได้ชี้นำให้เราแล้ว คนที่จะเป็นแพทย์แผนไทยก็ควรจะศึกษาตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขทุกๆคนครับสวัสดีครับ
คือโฮงตี บ่มเพาะ ปัญญา คือโฮงสื่อภูมิธรรมนำความดี